สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็ madam finland ก็มาอีกแล้วนะจ้าก็หลังจากที่ห่างหายนะคะ ห่างหาย ไปนานหลายวันนะคะ ก็เป็นเกือบ2 อาทิตย์ได้เนาะค่ะเนาะ ก็พอดีมาดามก็มีแต่เรื่องยุ่งยากนะคะเข้ามาเนาะ ก็หลังจากปีใหม่นี้มาก็มีแต่เรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ เกิดขึ้นทุกอย่าง วันนี้ก็ รู้สึกว่าน่าจะโล่งแล้วเนาะก็วันนี้ก็มาดามก็จะมาเริ่มทำ คลิปนะคะ กันต่อไปนะคะ ก็ วันนี้ มาดามได้ไปซื้อดอกไม้ที่ร้านต้นไม้มาเป็นดอกดาวเรืองแล้วก็แพงพวยนะคะ ก็รู้สึกว่า อยากจะมาปลูกดอกไม้นะคะ ให้สดชื่นบ้างเนาะ มาเดี๋ยวไปดูกับมาดามกันนะคะ ว่ามาดามซื้อดอก ดาวเรืองแบบไหน ต้นเท่าไหร่นะคะไปเดี๋ยวไปชมกันเลยนะจ๊ะเนาะ ก็ยังไงก่อนที่จะเข้าไปชมนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ madam finland บ้านนอกหน่อยด้วยจ้ะเพราะว่ามาดามก็ อาศัยเพื่อนๆนะคะคอยให้เป็นกำลังใจนะจ๊ะนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า นี่นะคะก็เป็นดาวเรืองค่ะซื้อมา8ต้น100 บาทนะคะเพื่อนๆก็เป็นดาวเรืองดอกใหญ่นะคะ พันเตี้ยนะคะ ก็ไม่สูงมากเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นดอกอะไรนะจำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ อะไรหรอกจำชื่อไม่ได้เนาะ นี่อันนี้ก็เป็นแพงพวยนะคะ มีสองสีสีม่วงกับสี ชมพูหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ไปเดี๋ยวมาดามจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเตรียมดินปลูกกันเลยนะจ้า นี่นะคะเพื่อนๆก็นี่คือว่าปลูกแล้วๆนะจ้าปลูกแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าจ้าซื้อมาเมื่อวานเนาะก็มาเริ่มปลูกเมื่อเช้านี้ นี่ก็เป็นดอกดาวเรืองนะคะ พันเตี้ยนะคะ จะมีลักษณะดอกใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นละ13 บาทนะคะเพื่อนๆคือถูกมากค่ะในราคาถูกมากเลย ซื้อมาตั้งหลายต้นนะคะเพื่อนๆมัน8ต้นร้อยเนาะซื้อมา8ต้น แล้วก็จะมีดอกอย่างอื่นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกอะไรก็ไม่ทราบนะจำไม่ได้น่าจะเป็นคล้ายๆกับผีเสื้ออะไร ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีหลายสีนะคะ อันนี้จะเลือกมาสีชมพูกับสีม่วงนะคะเพื่อนๆนี่ แล้วก็มีแพงพวยด้วยนะคะแพงพวยสีขาว สีชมพู สีม่วงนะคะ แพงพวยนี่ก็ต้นละ13 บาทนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็ขอเพื่อนบ้านเขามาเนาะ ก็ตอนนี้เราก็มาประดับไว้อยู่หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ ไว้ให้เขาออกดอกสวยงามเนาะเดี๋ยวทีนี้เขาก็จะดู สบายตานะคะเพื่อนสบายตาเวลาออกมาหน้าบ้านนี้มาเห็นดอกไม้นะ โอ้ยสดชื่นค่ะ แล้วก็เราก็จะปลูกไว้นะคะ อยู่ข้างๆหน้าบ้านด้วย นี่ก็จะมีอยู่สองกระถางนะคะเพื่อนขี้เกียจออกไปนะคะเพราะว่าออกไปแล้วน้องหมาชอบเห่านะคะ ก็เลยไม่ออกไปนะคะ ก็อันนี้ก็ปลูกกระถางละสองต้นเนาะก็ปลูกสองกระถาง เดี๋ยวมีเวลานะคะ มีเวลาเดี๋ยวก็จะไปซื้อมาอีกนะคะเพื่อน เนี่ยก็จะพยายามที่จะปลูกดอกไม้เยอะๆนะคะ บ้านจะได้ดูสดชื่นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูผักนะคะ ว่าหลังจากที่เราไม่อยู่ตั้งเป็น 3-4 วันอะผักเราอะจะมีอาการยังไงไปดูกันจ้า นี่นะคะเพื่อนๆมะเขือเทศนะคะ สุกแล้ว บางลูกก็สุกแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่เห็นไหมเราไม่อยู่บ้านตั้งหลายวันนะคะเพื่อนก็ไม่ได้รดน้ำรดอะไรคิดเหมือนกันค่ะกลัวว่ามะเขือเทศนี่จะเสียจะแบบเหี่ยวเฉานะคะเพื่อนแต่ว่าพอกลับมาปุ๊บเห็นมะเขือเทศนี่ มีลักษณะสุกสีแดงเลยดีใจมากค่ะสตรอเบอรี่เราก็กำลังเป็นดอกแล้วออกผลเช่นกัน อันนี้ก็ปลูกในกระถางนะคะ ปลูกในกระถางก็ตั้งหลายต้นนะ อันนู้นเป็นพริกสเปนไม่เหลือแล้วค่ะ พอดีน้องแมวหรือน้องหมาก็ไม่รู้เนาะ ควร ไปตะกุยตะกายนะคะเพื่อนๆก็เลยตายไปเลย เนี่ยเห็นไหมพริกเราพอกลับมารอบนี้นะคะ ได้กินเฉยเลย เอ้ยมะเขือจ้ะมะเขือ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแตงกวานะคะ แตงกวานี้นะคะ ก็ออกดอกมีแต่ดอกผู้นะคะ ไม่มีดอกเมียเลย ไม่รู้ติดไม่ติดไม่น่าจะติดนะคะ ส่วนอันนั้นนะคะสุกินีก็ไม่รู้ว่าติดไม่ติดนะคะ ก็มีแต่ดอกตัวผู้ทั้งนั้นเลย ไม่มีดอกตัวเมียจ้าพี่น้อง สงสัยบ่ได้กินดอกจ้า ส่วนนี้นะคะก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะนี่ ออกลูกเล็กๆนี่ค่ะกำลังสิสุก ก็สั่งจากรัชดา ตั้งนานแล้วไม่ใช่รัชดาเพจ Facebook นี่แหละจ้ะ สั่งมานานแล้ว เพิ่งจะนี่นะคะเพิ่งจะออกดอกให้เห็น นี่เห็นไหม นี่ก็มะเขือเทศทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ปลูกเนี่ย มะเขือเทศทั้งนั้นเลย เราก็จะปลูกไว้เยอะๆนะคะเพื่อนๆก็ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไร ส่วนนี้นะคะก็เป็นต้นทูนนะคะ ทูนสำหรับ กินกับส้มตำนะเนี่ยก็อันนี้ก็ขยายใส่กระถางไว้เนี่ย เพราะว่าเวลาหนึ่งน้ำท่วมมาน่ะ มันท่วมแล้วทูนแล้วมันเสียมันตายค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นมะเขือเทศกินสดนะคะ เป็นมะเขือเทศใหญ่เนาะเห็นไหมเพื่อนๆนี่ออกลูกออกดอกนะคะ ตอนนี้กำลัง จะ ออกดอกแล้วก็ลูกเต็มเลยนะคะ นี่ นึกว่าเขาจะตายเพราะว่าเราไม่อยู่ตั้ง 3-4 วันนะคะเพื่อน ส่วนอันนี้นะก็ออกดอกแต่ไม่รู้ว่าจะได้กินไหม อันเนี้ยมันจำไม่ได้ว่าคืออะไรอะ น่าจะเป็น butternut หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็มีแต่ดอกตัวผู้เช่นกันค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กินไหม คงไม่ได้กินอะไม่ได้กินก็ช่างเถอะเนาะ ว่าแต่ให้ได้ปลูกเนาะ ดูค่ะเพื่อนๆดู มันไม่คือเลย นี่ก็ใบหงิกงอแล้ว ไม่คือเลยจ้า นี่ก็แตงกวาเนาะ แตงกวาก็ไม่ได้กินผลเลย สงสัยจะเลิกปลูกละแตงกวา เพราะว่าปลูกแตงกวาไม่ได้กินผลเลย โอเคจ้าเพื่อนๆ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับ madam finland บ้านนอกด้วยจ้า วันนี้ก็ madam finland บ้านนอกนะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมสวนนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะก็ไม่รู้จะทำยังไงคิดว่าต้นไม้เราก็คงจะตายเนาะเพราะว่าดินมันแห้งนะคะ ดินมันแห้ง ก็วันนี้มาดามก็จะพาเพื่อนๆนะมาชมผักแล้วก็ชมดอกไม้นะคะที่ซื้อมา ก็นี่ก็เราก็คงจบคลิปแค่นี้เนาะเพราะว่าตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้ว มาดามก็คงจะเข้าบ้านแล้วเนาะแล้วก็ไปหาทานข้าวนะคะพอดียังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ ต้องไปหาข้าวกินแล้ว ก็วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของ madam finland บ้านนอกด้วยจ้า สวัสดีจ้า